ก็หลังจากที่ไม้นะครับทำคลิปยืดความสูงตอนเช้าไปแล้วใช่ไหมครับเวอร์ชันแรกนะครับมีคนไปทำกันเยอะมากนะครับแล้วก็มีคนมาอัปเดตว่าสูงขึ้นเยอะมากเลยครับทำทุกเช้าแล้วก็ดีใจกับทุกคนนะครับที่สูงขึ้นนะเย้ขอท้าเลยว่าถ้าทำทุกวันไม่สูงขึ้นให้มันรู้ไปนะครับมาแล้วนะครับให้เรานะครับยืดร่างกายก่อนเหมือนเดิมเนาะ ยืด ไปนะครับเนาะ โอเค5 6 7 8อีกด้านหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8ก้มลง 1 2 3 4 5 6 7 8เอาขึ้น โอเค1 2 3 4ให้สุดนะ5 6 7 8โอเคต่อไปตรงมือนะครับมือประสานอย่างนี้ดันไปทางซ้ายให้สุดครับผมบริเวณนี้จะตึงนะไป1 2 3 4 5 6 7 8อีกด้านหนึ่งครับไป1 2แก่แล้วตึงนิดหนึ่ง5 6 7 8ต่อไปครับจับด้านหลังนะอย่างนี้อ่ะให้ดู จับด้านหลังครับ อย่างนี้นะครับแล้วก็เอียง1 2 3 4 5 6 7 8อีกด้านหนึ่งครับ ไป1 2 3 4 5 6 7 8โอเค ต่อมาครับยืดตัวนะครับผมยังอยู่ในท่า warm up นะวันนี้นะครับไมค์จะมีทั้งหมด4ท่านะครับมีครับยืดความสูงนะ3 4 5 6 7 8ยืดบริเวณนี้นิดนึงนะครับไป โค้งลง ขึ้น ลง ขึ้น ลง3 4 ฮึบ 5ฮึบ 6ฮึบ 7ฮึบ8โอเคมาถ้านั้นนะครับให้เรานะครับเน้นบริเวณด้านหลังนะครับเอาขาขวามาด้านหน้านิดนึง เกร็งท้อง โน้มตัวไปข้างหน้าไม่ใช่โน้มครับเอ็นขาไปข้างหน้าอย่างนี้เห็นปะเอ็นไปปุ๊บเอามือขึ้น หายใจออกค้างไว้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8กลับมาอย่าลืมเกร็งท้องนะครับเดี๋ยวหลังแอ่นนะโอเคอีกรอบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8กลับมา อีกรอบนึงครับไป 1 2 3 4 5 6 7 8มาต่อไปครับเปลี่ยนข้างครับดันข้างหน้าอย่างนี้นะเห็นปะเกร็งท้องเอามือขึ้น หายใจออก นับ1 2 3 4 5 6 7 8อีกรอบหนึ่งนะครับไป 1 2 3 4 5 6 7 8อีกรอบหนึ่งครับไป 1 2 3 4 5 6 7 8อ่ะขั้นต่อไปครับให้เรานอนราบไปเลยนอนราบไปเลย นอนราบอย่างนี้นะ โอเค เอาขาขึ้นมาครับทีละข้างข้างซ้ายก่อนละกันอ่ะ อันนี้นะครับเราจะเน้นการยืดบริเวณตรงหลังนะครับให้เรานะครับจับอันเนี้ยดันมาหาตัวเรา ให้ได้มากที่สุดอย่าฝืนขาซ้ายดันมานับ1 2 3 4 5 6 7 8โอเคเอาลงนิดนึงต่อไป ดันกลับมาครับเซต2ไป 2 3 4 5 6 7 8อย่าฝืนนะอย่าฝืนเท่าที่ไหวนะครับต่อไปอีกรอบไปนับ2 3 4 5 6 7 8อ่ะเปลี่ยนฝั่งครับข้างขวา ขาซ้ายติดพื้นตลอดเวลาขาขวาเอาเท่าที่ไหวนะครับไปดันมาเลย1 2 3 4 5 6 7 8บริเวณหลังจะตึงบริเวณตรงต้นขาจะตึงนะต่อไปครับเซต2ไป ดันมาค่อยๆดันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8อายุเยอะแล้วอาจจะตึงนิดนึงนะครับอย่าเมาพี่นะโอเคป่ะเอาไปอีกเซตหนึ่ง 2 3 4 5 6 7 8โอเค อ่ะเป็นไงบ้างครับยังไหวกันเปล่าถ้าใครไม่ไหวนะครับค่อยๆเริ่มทำนะครับผมทำทุกวันยังไงก็ต้องไหวแน่นอนเนาะไปเพื่อความสูงเพื่อความสูงคิดไว้เพื่อความสูงเฮ้อ่ะต่อไปนะครับเป็นท่าที่แบบว่า สุดยอดเพื่อความสูงของญี่ปุ่นเลยนะครับคือท่านี้เนาะซึ่งท่านี้นะครับก็ตอนแรกสุดเนี่ยใครยังทำไม่ได้แนะนำให้หาหมอนมารอไว้ก่อนนะอย่าฝืนถ้าฝืนไปบาดเจ็บเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสอยู่สูงได้นะดังนั้นนะครับให้เรานะครับนั่งเหมือนแบบสวดมนต์นะโมตัสสะไม่ใช่ <laughs> ให้เรานะครับนั่งแบบนี้เนาะ ขาเอาลง แล้วก็ค่อยๆค่อยๆเอนตัวลงไปพี่แก่แล้วอย่าเมาพี่โอเคปะค่อยๆเอาลงนะครับผมค่อยๆลงนะ ค่อยๆลงนะครับใครไม่ไหวเอาหมอนมารองกันนะครับโอเค ประมาณนี้นะ ปึ๊บเอามือขึ้น นับ 1 2 3 4 5 6 7ขอ15 8 9 10 11 12 13 14 15ระหว่างที่เราหายใจ ปกตินะครับอย่ากลั้นหายใจนะโอเคต่อไปเอาขึ้นมาไม่ไหวครับเอ็นตัวออกนี้เลย โอเคปะอ่ะเซตหนึ่งอีก2เซตนะครับพักเบรก เป็นไงกันบ้างกับท่านี้ที่เรียกได้ว่าจะช่วยยืดความสูงตรงส่วนหลังเนี่ยครับให้แบบขยายออกขึ้นมาได้เนาะมา พักแล้วพักแล้วโอเคเริ่มต่อครับไป เริ่มขาลงนะครับค่อยๆหายใจออก มันจะง่ายขึ้นนะเอาไปไปจะเข้า หายใจออก เห็นไหมง่ายขึ้นเอามือขึ้นไปข้างบนโอเคครับไปนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 10 11 12 13 14 15 16 7เอ้ยเลยไป นับเกิน15พออ่ะ โอเคเราเหลืออีก1เซตนะครับหลังปวดหลังไหมถ้าปวดหลังขอให้เบรกก่อนนะถ้าเกิดใครไม่ปวดปุ๊บสามารถทำต่อได้นะครับไป1 2 3ปึ๊บไอเอามือขึ้นนับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เก่งท้อง11 12 13 14 15โอเค โอ้ยไม่ถ้า30เรามาทำในนี้ แต่เพื่อนน้องๆทุกคนครับผมปะให้เรายืน เอาตัวก้มไปแตะปลายเท้าให้มากที่สุดอาจจะเข้าครับ อาจจะออก นับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคคือให้เรานะครับค่อยๆเอามือเอื้อมไปแตะค่อยๆเอามือเอื้อมไปแตะค่อยๆขยับขยับไปเรื่อยๆนะครับผมทำทุกวันตัวเราจะอ่อนขึ้นนะมาเริ่มหายใจเข้า หายใจออก โน้มตัวแตะปลายเท้า ไป นับ1 2พร้อมกัน3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอเคครั้งสุดท้ายครับผมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกโน้มตัวลง นับครับ 1 2 3 4 5 6 ขาตึงนะ 8 9 10 11 12 3 4 5 เก่งมาก warm up ขาจบกันหน่อย โอเค warm ขาครับนะ โอเคเอียงไปทางซ้าย อึ๊บโอ้โหดังกึกเลยไหม อย่าเมาพี่เด้ออย่านะใครเมาพี่พี่โกรธนะ คุณเล่นคุณเล่นอีกด้านหนึ่งครับไป อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บถ้าเราไม่มีการยืดตอนจบเนี่ยอาจทำให้เราแบบยืดได้นะครับเส้นยืดได้นะ โอเค เหวี่ยงแขนด้านหลังครับอย่างนี้ ด้านหน้า โอเค โอเค ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่มาทำตามกันเนาะไม้ขอสัญญาครับผมว่าหลังจากนี้นะครับไม้จะหาวิธีการยืดความสูงวิธีต่างๆนะครับหรือใครนะครับอยากจะมีซิกแพคเฮ้ยอยากมีซิกแพคกันปะเดี๋ยวเราจะมาเพิ่มซิกแพคไปพร้อมๆกันนะครับผมอ่ะส่วนคลิปนี้นะครับไม้ขอกำลังใจอย่างหนึ่งนะครับอย่าลืมกด subscribe กดติดตามนะครับผมจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์การเพิ่มความสูงรักษาสิวดูแลผิวในครั้งต่อไปหรือว่าจะมีการยืดความสูงเวอร์ชัน3เนี่ยตามมาก็กดติดตามได้เลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าผลลัพธ์เป็นยังไงนะครับอ่ะคลิปนี้ไม้ขอตัวลาไปกุยเฮ้ยขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายอย่าลืมทำทุกเช้านะครับผมทำทุกเช้าตัวสูงขึ้นอย่างแน่นอนนะครับสู้ๆ fighting.